อ่ะสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระมา นี่ วันนี้มีของดีมาให้ชม นี่ดำปีเลย นี่ เดี๋ยวต่อไปเนี้ย แต่ผมก็รับปากไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะ ต่อไปเนี้ยผมจะพยายามหาพวกกลุ่มพิมพ์ไซส์เล็กนะครับ ที่ เอ่อผมเชื่อเลย ผมเชื่อได้อย่างมากเลยว่ามันน่าจะเปิดโลกทัศน์ เปิดหูเปิดตาเพื่อนๆเลยว่า เนื้อหาพระของผมเนี่ย ผมว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นนะ หลายๆคนไม่เคยเห็น แล้วผมก็มั่นใจมากด้วยนะครับ ไม่เคยมั่นใจอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะ จะบอกให้ นะสำหรับหลวงพ่อเงินนะ บอกให้นะ แล้วท่านจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าหลวงพ่อเงินเนี่ย คือเมื่อก่อนอ่ะผมก็ แน่นอนครับโลกของวิทยาศาสตร์มันก็เป็นอะไรที่มันมีคำตอบใช่ไหมแต่คำตอบเหล่านั้นน่ะมันเป็นคำตอบที่ เราพึงพอใจจริงๆหรือเปล่าแค่นั้นเองผมเป็นคนขี้สงสัยนะตั้งสมมุติฐานกับความสงสัยมากมายเลยว่าเอ๊สนิมหนาๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะเอ๊สนิมหนาๆมันจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่าไหมสนิมหนาๆมันจะใช่ไหมแล้วพระที่ไม่มีสนิมล่ะ แล้วพระที่สนิมบางล่ะแล้วพระที่อื่นๆต่างๆนานาล่ะแล้วพระอย่างที่เขาเล่นกันสากลล่ะ คือมันตั้งคำถามนะตั้งคำถามกับตัวเองอะผมชอบตั้งคำถามนะแล้วผมก็ต้องไปหาคำตอบนะเพราะฉะนั้นคำตอบมันอยู่ในองค์พระจริงๆอันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งองค์นะที่คุณเห็นผิวพรรณดำๆแบบเนี้ย อ่าแน่นอน ถ้าเป็นพระพระที่ทำเลียนแบบหรือว่าพระที่เขาทำเลียนแบบอะส่วนใหญ่ดำๆพวกเนี้ย มันส่วนใหญ่เลยนะวิธีที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะสำหรับพระที่ทำแบบพระใหม่ที่จะทำให้เป็นสีดำได้นะ อ่าเขาต้องชุบ ชุบหรือว่าชุบยาดำหรือชุบลมดำเนี่ยแหละก็คืออยู่สองอย่างเนี่ยไม่หนีกันนะแล้วถ้าเป็นพระกลุ่มเอาแค่กลุ่มดำก่อนละกันกลุ่มที่เป็นผิวดำๆนะแต่คุณเคยเห็นไหมที่ว่าพระที่มันขึ้นสนิมจริงๆอ่ะจนผิวมันดำเนี่ยนึกออกไหมอ่า เดี๋ยวผมจะให้เทียบตัวอย่างกับพระรุ่นหนึ่งนะที่เป็นพระไม่ทันยุคหลวงพ่อเงินนะแต่ใช้ในการศึกษาได้ดีเลยเป็นพระกลุ่ม เอ่อเนี่ยกลุ่มอ่า โอ้ยเดี๋ยวไว้ค่อยดูดีกว่าเดี๋ยวไว้แยกไปเอางี้ดีกว่าคุณไปหาพวกปืนแตกมาดู ปืนแตกอ่ะเป็นพระที่เนื้อเก่ามากเนื้อเก่าแล้วที่สำคัญเป็นเนื้ออมเขียว เป็นเหลืองอมเขียวตามตำราเป๊ะเลยและที่สำคัญเนื้อหาเขาเก่าเกินตัวเก่าเกินตัวนะ อ่าเดี๋ยวไว้ผมจะเอาปืนแตกมาให้คุณดูอีกทีนึงแล้วผมจะมาอธิบายให้คุณดูกับเนื้อหานะว่าเออทำไมไงแต่ว่าพระกลุ่มนั้นอ่ะเขาไป เขาไปเอ่อไปชุบไปชุบดำอ่ะไปชุบดำหรือว่าไปลมดำอ่ะครับผิวเขาก็จะเป็นแบบ ผิวเหลืองอมเขียวแล้วก็ภายนอกเขาอ่ะก็จะมีแบบดำๆอ่ะนะครับนะก็คือเป็นช่วงพระยุคประมาณ อ่า ช่วงประมาณปีหนึ่งกว่าถึงปีสองกว่าอะไรประมาณเนี้ยคือเขาจะนิยมแบบนั้นอะชุบยาดำอะนึกออกไหมครับอ่ะเหมือนหลวงปู่ทวดที่ผมเคยมานำเสนอนี่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะผิวเขาไม่ได้เป็นผิวสนิมนะอันนี้คือเขาชุบยาดำ อ่าเขาเป็นชุบยาดำนะแต่ลักษณะที่มันเป็นสนิมเนี่ยผิวพรรณเขาจะต่างกัน นะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ทำไปลึกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาแยกกันให้ดูอีกทีว่าพระนี่เป็นลักษณะแบบที่เขาทำผิวดำๆอ่ะชุบดำอ่ะตั้งใจชุบดำอ่ะนะมันเป็นแบบไหนกับกับวันนี้เดี๋ยวผมมาดูองค์นี้ก่อนที่เป็นพระที่เขาขึ้นสนิมจริงๆสนิมที่เกิดจากบนผิวเขาจริงๆเนี่ยเนี่ยสนิมจริงๆนะเพราะนั้นนะพระหลวงพ่อเงินมันต้องมีหลายวันนะนะครับหลายวันนะหลาย นั่นบางองค์ก็แบบเนี่ยอย่างนี้ก็มีเนี่ย เนี่ยบางองค์ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันถลอกปอกเปิกนึกออกไหมเนี่ยผิวอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกเหลืองอมเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะซึ่งจริงๆแล้วพระใหม่มันก็ทำได้นะไอ้เหลืองอมเขียวเนี่ยมันไม่ได้ยากนะเพราะว่าทุกวันนี้ผมผมรู้สูตรแล้วว่ามันอ๋อมันต้องใส่ตัวนี้เข้าไปมันถึงจะได้ประกายเหลืองอมเขียวนะครับ โอเค แพร่มาสี่นาทีนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้กันนี่ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนี่เป็นไงล่ำไหม พิมพ์นิยมเล็กนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มพิมพ์เล็กก็คือพิมพ์ไซส์หนึ่งบาทนะครับนี่เต็มฟอร์มเลยล่ำใหญ่ ผิวเดิมครับผิวเดิมมากยังไม่ได้ล้างเลยนะมีทีแรกมันเลอะๆหน่อยผมก็ ปัดปัดเอาแปรงสีฟันเนี่ยปัดเนี่ยนี่ปัดปัดออกหน่อยเพราะแต่ทีแรกเขาจะเลอะเลอะกว่านี้เลอะเลอะดิน นะครับคือผิวเขาเนี่ยอันเนี้ยยังมีลักษณะของกลุ่มอ่าเขาเรียกว่านะไอ้ขี้เบ้าอ่ะ เขาเรียกว่าดินไทยอ่ะครับดินดินไทยที่เขาเข้าหุ่นตอนที่เขาเข้าหุ่นเทียนเห็นไหมที่เขาเอาดินนวลมาโปะมาอะไรเงี้ยอ่ามันจะมีพระบางกลุ่มที่เขายังกระเทาะ แบบอย่างพระบางเนี้ยอย่างอย่างตรงเนี้ยแน่นอนองค์เนี้ยเขาหล่อไม่สมบูรณ์ก็คือเนื้อเนื้อข้างในตรงเนี้ยมันมัน มันแบบ หุ่นเทียนอ่ะหุ่นเทียนมันไม่เต็มมันก็เลยมีหลุมใช่ป่ะแล้วเนี้ยดินดินที่เขามานั่นน่ะปุ๊บมันก็เลยไปฝังอยู่นะครับพอหล่อมาเสร็จอ่ะตรงเนี้ยดินมันก็เลยแบบทุบออกไปไม่ออกอ่ะนึกออกไหมมันก็เลยติดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูร่องรอยว่ามันเป็นแบบไหนตรงคอก็เช่นกันนะครับอ่ะนี่มาให้ดูกัน เรื่องพิมพ์ก็คงไม่ต้องคุยกันมั้งอันนี้จัดอยู่ในกลุ่มพิมพ์แบบหน้าใหญ่หน้าใหญ่ฐานหน้าใหญ่ฐานบาง เดี๋ยวจะว่าทำไมเราผมอธิบายไม่เหมือนช่องอื่นก็คือผมเห็นของผมแบบเนี้ยผมก็อธิบายของผมแบบเนี้ยนะครับ จริงๆพิมพ์เนี้ยกลุ่มเนี้ยมันมันเป็นมือรองนะมันมีมือรองแต่ว่าองค์เนี้ยคือเนื้อบริเวณเนี้ยเขาหายไป ที่เราเห็นเป็นขาวๆนี่ก็คือเป็นลักษณะของดินที่ผมบอกอ่ะมันมันมาแทนที่นะครับเพราะฉะนั้นนะผมสันนิษฐานนะกลุ่มพระที่เป็นมีมือรองกับไม่มีรองมือรองอ่ะจริงๆผมว่า มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันอ่ะมันก็คือเป็นพระที่มีมือรองนั่นแหละแต่ว่ามันเกิดการผิดพลาดจากหุ่นเทียนหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มันก็มีการถอดการทำไปเรื่อยอ่ะนึกออกไหมคุณลองมาวางเทียบกันดูดีๆดิ มันไม่ได้แตกต่างกันนะมันแค่มือไม่ติดแค่นั้นเองนะครับ นะองค์นี้ล่ำใหญ่ครับเต็มฟอร์มที่ผมบอกกันเนี่ยแล้วตรงเนี้ยแข้งเห็นไหมแข้งก็จะบางก็คือเป็นพิมพ์นิยมอะนะครับ องค์นี้พิมพ์เนี่ยจะมีเม็ดเม็ดที่ผมบอกเนี่ยจะมีเม็ดตรงนี้อ่ะอ่าอันนี้เดี๋ยวมาดูกัน อึ๊บอ่าให้ให้ดูนี่นี่พิมพ์จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยหน้าตาน่ารักไหม เนี่ยเนี่ยพวกนี้คือดินนะครับจริงๆแคะแคะออกนะแต่ว่าไม่แคะดีกว่าปล่อยไว้เงี้ยเนี่ย เนี่ยคือพระที่เขาทำทำหุ่นเทียนมาที่ผมบอกอะแล้วเวลามาเข้าดินเงี้ยนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยจุดตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นโพรงเบลอเลยเห็นไหม เนี่ย ที่ออกสีแดงๆส้มๆเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นโพรงใหญ่เลย เนี่ยตรงนี้ก็อีกหนึ่งโพรงตรงนี้หนึ่งโพรงเห็นไหมคือมันเกิดจากการที่เข้าหุ่นเทียนนะแล้วตอนเนี้ยพอเขาเอาไอ้ดินขี้วัวดินนวลอะชั้นในสุดอะที่ละเอียดสุดอะ เอามามาหุ้มเอามาหุ้มเงี้ยครับก็แน่นอนครับก็เกิดเนี่ย ฝังเข้าไปในเนื้อนะครับ นึกออกไหม อ่าเราเข้าใจได้นะว่าเนี่ยมันมันเกิดการชำรุดตั้งแต่ตอนเอ่อเข้าหุ่นเทียนตั้งแต่การทำหุ่นเทียนแล้วตั้งแต่การกระบวนการหุ่นเทียนเลย มันเกิดการเสียกับชำรุดอะแต่ว่าอย่างว่าพระเขาทำเยอะนะครับแล้วด้วยกระบวนการยุคนั้นนะครับเนี่ย เห็นป่ะเนี่ยตรงนี้ก็เช่นกันแหละผมว่าน่าจะเป็นความเสียหายจากการจัดทำนะครับที่ผมบอกอะนะแต่ส่วนอื่นเนี่ยติดดีนะ เนี่ยตรงเนี้ยนิ้วโป้งนิ้วโป้งเนี่ยติดดีเลยชัดเลยนะครับแข้งเครื่องเนี่ย เนี่ยตาพระอินทร์นี่ผิวเลยองค์เนี้ยนะครับสวย นี่ตะคงตะเข็บ เห็นปะสวยงาม นี่สวยงามเนี่ยตรงนี้มีการแต่งนะเห็นปะ เห็นไหมเนี่ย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 ตรงนี้เขาแต่งนะเนี่ยเขาแต่งหุ่นเห็นไหมแต่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ไม่ติดไม่ได้แต่งไม่ได้กดลงไปก็คือพูดง่ายว่าเขาเขาเก็บเก็บคีบแล้วก็คว้านหน้า อย่างที่ผมบอกอะทฤษฎีเวลาเขาแต่งแต่งหุ่นเทียนอะเวลาเขาถอดหุ่นเทียนออกมาใช่ไหมเขาไม่ได้แยกออกจากสองฝานะนึกออกปะมันจะมีฝาหน้ากับฝาหลังใช่ปะ ปกติเวลาเขางัดออกมาเนี่ยคือแล้วแต่ว่าเขาจะงัดฝาไหนสมมุติว่าเนี่ยงัดฝาหน้าเนี่ยไอ้ฝาหลังก็ยังคาอยู่เงี้ยเนี่ยในหุ่นเงี้ยนึกออกปะแล้วเขาก็จะเก็บคีบอะครับปาดคีบเก็บไปเรื่อยเงี้ยเนี่ยแล้วเขาก็จะแวะกดกดกดหน่อยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเขาไม่ได้แบบมาพิลีพิไลอะไรมากมายหรอกคุณเชื่อผมไหมอ่าด้วยความเร็วนะ และอีกอย่างหนึ่งการที่คุณจะแกะหุ่นเทียนออกมาเนี่ยสมมุติว่าคุณแกะฝาหน้าฝาหลังเสร็จแล้วคุณจะเอามือเนี่ยไปจับเทียนเงี้ย แล้วมานั่งมานั่งปาดเดี๋ยวผมถอยถอยกล้องอ่ะผมอธิบายให้ฟังอ่ะไปถามก็ได้ ในในช่องผมอ่ะมี เอฟ ซี ผมที่เป็นโรงหล่อหลายๆท่านนะคุณอาอะไรที่อยู่อ้อมน้อยนั่นก็ท่านหนึ่งเนี่ยผมพูดไปถ้าผิดยังไงอ่ะ ช่วยเสริมได้เลยแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ทำแบบนี้กันกรณีสมมุติว่าการกระมวลที่เขาทำหุ่นเทียนเนี่ยมันจะมีแน่นอนมีฝาหน้าฝาหลังที่ผมบอกใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ใช้เทียนเนี่ยไอ้ไอ้แว็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะในการหยอดเข้าไปใช่ป่ะ เสร็จปั๊บ เขาก็ต้อง ใช้ ในการลดอุณหภูมิเพื่อที่จะทำให้ กระบวนการมันเร็วขึ้นนึกออกไหมจะปล่อยให้มันเซตเองก็ไม่ได้มันมันจะช้านะครับนะเขาต้องไปใส่น้ำใส่น้ำเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องแกะหุ่นใช่ป่ะแกะเนี่ยการแกะที่ผมบอกอะบางที ถ้าพิมพ์ที่ใหม่ๆเขาทำเนี่ยไอ้คีบมันจะน้อยเพราะฉะนั้นการตกแต่งมันค่อนข้างที่จะน้อยนะแต่ถ้าทำไปเยอะๆอะไรเงี้ยคีบมันเริ่มแบบมีการปาดมีการชำรุดอะคีบมันก็จะเยอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะอันเนี้ยพอเขาแกะหุ่นออกมาจะเก็บเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยฝาหน้าฝาหลังนี้ใช่ป่ะ เวลาเปิดมาป๊อกเงี้ยเนี่ยเขาก็ต้องเหลือเหลือไว้ฝั่งนึงเหลือไว้ฝั่งนึงเข้าใจไหมคือสมมุติว่าแกะฝาหน้าออกเนี้ยมันก็ต้องคาอยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมครับแต่เขาก็จะมีการเก็บการปาดนึกออกไหม เขาจะไม่เขาจะไม่ค่อยทำที่แบบว่าแกะทั้งฝาหน้าฝาหลังเสร็จเนี่ยแล้วก็เนี่ยปล่อยเทียนโรยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องเงี้ยป่ะแล้วก็มือไปจับเงี้ยแล้วก็มานั่งกรีดอย่างเงี้ยมันมันจะเสียหายเพราะว่าเวลาเอามือไปจับเนี่ยไอตัวหุ่นเทียนเนี่ยเวลาเราไปจับปุ๊บอ่ะมันจะชำรุดมันจะบี้มันจะเสียหายคุณอย่าลืมนะว่ามันเป็นเทียนแล้วมันเพิ่งเซ็ตตัวด้วยนึกออกไหม บางทีตรงกลางมันยังมันยังนิ่มอยู่เลยนึกออกไหมเพราะนั้นเขาจะไม่ใช้วิธีแบบนี้นะครับ อ่ะพอได้หุ่นตรงนี้ปั๊บไปวางเซตเสร็จเขาถึงจะมาต่อท้ายนี่ในการที่ เอ่อคนแต่เก่าผมเห็นเขาว่าเขาไม่ได้ใช้แบบ ไฟมาจุดฟูเลยนะเขาจะเอาแบบเขาจะมีเตาของเขาอะแล้วเขาก็จะเอาเหล็กอะเผาอะแล้วเขาก็จะบางทีเขาก็ยกออกมาแล้วเขาก็จะเอาเทียนเนี่ยไปจิ้มกับเหล็กแล้วก็มาจะแปะแล้วแต่ว่าเขาจะจิ้มฝั่งนี้หรือว่าจิ้มฝั่งนี้อะไรเงี้ยหรือบางทีเขาก็จิ้มทั้งสองฝั่งนึกออกไหมบางทีเหล็กที่เขาเผามาเนี่ยมันก็จะเป็นแท่งอย่างเงี้ยนึกออกไหมบางทีก็จี้ฝั่งนี้บางทีก็จี้ฝั่งนี้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่ถนัดเลยนะครับเพราะนั้นบางองค์เนี่ยมันก็จะมีที่ผมบอกเหมือนกันการปักเทียนอะเวลาเขาอะไรไปลนร้อนๆเนี่ยเรามาปุ๊บลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบอะไรที่มันเกินเกินอะนะส่วนองค์เนี้ยเก็บเรียบร้อย เก็บเรียบร้อยเห็นปะเนี่ยก้นก้นเรียบเลย เห็นนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกันคุณเห็นในภาพผมเอามาโชว์แต่ละองค์แต่ละองค์อะก้นไม่เหมือนกันสักองค์อะ เนี่ยสององค์นี้เรียบ เห็นนะ อ่ะ อ่ะตอนนี้มาดูมาดูผิวพรรณนี่มาดูสนิมละเนี่ยลักษณะก็อย่างนี้นะ เนี่ยมาดูผิวพรรณกันมาดูเนี่ยผิวเนี่ยสังเกตไหมพระที่มีการลมดำเนี่ยลมดำหรือไอ้เขาเรียกว่าลมดำไหมว่าเขาเรียกว่าลงยาดำหรือว่าทำผิวให้มันดำเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นเหมือนการคล้ายๆมองแล้วมันเหมือนการลงรักอ่ะคือมันจะมีเปลือกเปลือกชั้นนอก มีเปลือกชั้นนอกเปลือกอ่ะเปลือกอ่ะคือมันมันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับโลหะเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเป็นเป็นสนิมเนี่ยสนิมเนี่ยมันจะค่อยก่อก่อตัวจากในเนื้อแล้วมันจะเป็นเนื้อเดียวกับโลหะเพราะมันมันเป็นการเกิดจากเนื้อแล้วออกมาสู่ด้านนอกแต่พวกเนี้ยมันเป็นการเหมือนแบบหุ้มหุ้มหุ้มด้านหุ้มอ่ะมีการหุ้มหุ้มโลหะเข้าไปเพราะฉะนั้นอ่ะพวกนี้เวลามันเก่าอะไรมันก็จะล่อนออกมาเป็นเป็นเป็นแผ่นเป็นอะไรด้วยนะครับนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันแยกไม่ยากหรอกแยกไม่ยากจริงๆนะ นี่แต่องค์เนี้ยคือมันเป็นเนื้อจริงๆเนื้อเนื้อก็คือเป็นสนิมของเขาเนี่ยเนี่ยเห็นปะความมันวาวความอะไรต่างๆเขาเนี่ยคือมันจะเป็นเนื้อในถ้ากรณีคุณจะล้างเนี่ยคือคุณก็ต้องใช้กรดใช้อะไรที่มันแบบ สามารถทำให้คราบสนิมเหล่านี้มันเกิดปฏิกิริยาแล้วมันก็ให้มันสลายออกไปอ่ะนึกออกไหมมันจะไปลอกไปแคะไปแกะอะไรไม่ได้กรณีอย่างหนึ่งกรณีถ้าเกิดคุณจะไปขัดขัดจนขัดจนจนเห็นผิวอ่ะขัดให้ผิวภายนอกเนี่ยเสียหายไปอ่ะงั้นก็ได้เหมือนกันแต่ก็อย่างว่าล่ะพระก็เสียใช่ไหมล่ะ อ่ะ นี่มาชมกันนี่สิบสามนาทีแล้วผมพยายามไม่คลิปไม่ยาวเนี่ย เนี่ยเห็นบ้าเวลาส่องเข้าไปเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นแบบเนื้อเดียวเลยอะเนื้อเดียวอย่างเงี้ยมันเกิดเกิดขึ้นจากในเนื้อเห็นไหมความมันวาวอื่นๆ เห็นไหมครับ ผิวด้านในเขาเป็นสีเหลืองนะเนี้ย ยังไงก็เป็นสีเหลืองอยู่แต่ว่าเนี่ยผิวเนี่ยสนิมเนี่ยมันก็จะมีหลายๆสี แต่มันจะต้องเริ่มจาก จากสีเหลืองอะแล้วค่อยๆก่อตัวเป็นสีแดงสีแสดสีดำสีสุดแท้แล้วแต่ส่วนผสมของในองค์พระองค์นั้นอะ นึกออกไหมครับ พระองค์นั้นมีส่วนผสมอะไรยังไงแบบไหนก็มันก็สีสีของสนิมของแต่ละองค์มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยมันเป็นหลุม เนี่ยเป็นหลุมแน่นอนถ้าเกิดผมแกะแกะดินก้อนนี้ออกมาเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นหลุมนะ เนี่ยเพราะมันเป็นดินเป็นดินแบบเข้าใจไหมดินที่มันไปฝังอยู่เนี่ยตรงโดยเฉพาะตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันเป็นดินแบบดินไทยเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีแบบออกเป็นดินเผาอะ เห็นปะ ไอ้ที่มันอมเขียวๆนี่ก็เพราะว่าไอ้เจ้าดินเนี่ยมันแห้งใช่ไหมล่ะพอผมเอาออกมาเนี่ยคือ เอ่อผมเอาไอ้แปรงอ่ะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เงี้ยชุบชุบความชื้นหน่อยแล้วผมก็ปัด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 อ่ะเนี่ยแล้วมันก็สะสมความชื้นไว้เห็นปะมันก็ก่อเกิดไอ้เจ้าสนิมสีเขียวเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เนี่ยเข้าใจไม่ยากเห็นไหมเนี่ยผิวด้านในเห็นไหมเนี่ยไอ้ผิวเขาเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย มันจะไม่เหมือนกับที่เขาชุบดำแต่งผิวดำอ่ะนะครับ เนี่ยแล้วเนื้อในเห็นไหมพอมันขึ้นมันหนาแล้วมันก็ปวดบังเนี่ยเห็นปะ เนี่ยแต่เนื้อเนี่ยเนื้อนี่ย่นเห็นไหมเนี่ยย่นเห็นไหมครับย่นเลย เนี่ยดูไว้ซะนี่เม็ดกรวดองค์นี้เม็ดกรวดเยอะนะ เนี่ยดูดิย่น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 อ่ะ คือเนื้อเขาขรุขระครับพูดง่ายเนื้อเขาขรุขระกรณีที่ว่ามันเงี้ยมันขึ้นหนาหนาซะจนแบบเข้าใจไหมเหมือนเหมือนผิวที่มันเหมือนเหมือนกระดาษทรายอ่ะกระดาษทรายที่เราแรกๆเอามามันก็เป็นผิวขรุขระใช่ไหมแต่พอเราไปขัดอะไรแล้วมันมีฝุ่นเงี้ยปั๊บกระดาษทรายมันก็แบบมันก็มาติดในร่องหมดอ่ะนึกออกไหมไอ้นี่ก็เหมือนกันที่แรกเนื้อก็ขรุขระแต่พอไอ้พวกนี้มันขึ้นมามันก็อุดในร่องหมดอ่ะนึกออกไหมมันก็หนาขึ้นหนาขึ้นเงี้ยมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นปะแต่ทิ้งร่องรอยไว้เนี่ยหลุมกงหลุมกรวดแล้วดูเด่นเนื้อย่นย่นเนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดกรวด เนี่ย คุณรู้ไหม ไอ อันนี้เป็นความลับอีกอย่างนะที่เขาบอกว่าที่คนโบราณเขาบอกว่าเม็ดแร่ อ่ะเม็ดแร่คุณเข้าใจผมไหมเม็ดแร่กับเม็ดกรวดคนละเรื่องนะ อ่า พระกลุ่มนี้บางองค์อ่ะมันจะมีเหมือนเม็ดแร่เป็นแบบเหมือนเป็นเม็ดแร่ที่เขา มันจะเป็นสีทองทองเลยอ่ะอย่างเหมือนเหมือนองค์ขอย้อนไปองค์ที่ผมแขวนอ่ะมันจะมีอยู่เม็ดนึงอ่ะคือเม็ดกรวดเขาก็มีแต่ที่เป็นเม็ดแร่ผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะใส่ลงไปในกระบวนการหลอมอ่ะแล้วตอนเนี้ยเม็ดบางบางเม็ดบางอะไรเงี้ยมันมันไม่ละลายอ่ะพอมันไม่ละลายมันก็จะเทออกมาเงี้ยแล้วมันก็จะมาติดอยู่ที่ผิวเว้ยแล้วมันจะเป็นเม็ดค่อนข้างใหญ่เลยนะ เนี่ย นี่ก็เม็ดหนึ่งนี่ก็เม็ดหนึ่งเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเนี่ยนี่ก็น่าจะใช่นะในหลุมเนี่ยแต่น่าจะเป็นสีบางอันก็เป็นเม็ดกรวดสีใสๆบางอันก็เป็นเม็ดแบบสีทองทองเลยบางอันก็เป็นเม็ดสีดำคือมันแล้วแต่เลยครับ เนี่ยอย่างองค์เนี้ยถ้าล้างนะถ้าล้างออกมาเลยนะล้างออกมาให้แบบสะอาดเลยนะคุณเชื่อไหมเม็ดกรวดเพียบเลย เนี่ยองค์เนี้ย เนี่ยแล้วผิวด้านในเนี่ยที่ผมบอกไงว่ามันจะเริ่มจากสีเหลืองใช่ป่ะก็คือเนื้อโลหะสีเหลือง สีทองเหลืองเนี่ย พอมันผ่านไปมันเริ่มเข้มมีสีน้ำตาลขึ้นสีอะไรขึ้นเงี้ยมันก็เริ่มก่อตัวก่ออะไรไปเรื่อยอ่ะ นะครับมันเกิดขึ้นจริงๆนะ เนี่ย เห็นไหมเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเจอเข้าใจง่าย คุณดูนะถ้ามันเป็นเกิดจากธรรมชาติจริงๆอ่ะมันจะไม่สกปรกมันจะไม่สกปรกมันจะไม่ได้เป็นก้อนเลอะเทอะมันไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะธรรมชาติแบบเนี้ยเราเข้าใจได้เลยมันจะเป็นธรรมชาติอ่ะมันจะเข้าแนบกับเนื้อไงครับเนี่ยจะเห็นรอยย่งรอยย่นเนี่ยดีมันอย่างกระหนังช้างเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยดูดิ เห็นปะ อ่าแล้วความแห้งความเก่าคุณอย่าอย่าทิ้งเรื่องนั้นอย่าทิ้งไปเนี่ยไม่กดอีกอะ อย่าทิ้งเรื่องความแห้งความเก่านะครับ เนี่ยธรรมชาติดูดิเห็นปะเนี่ยเนี่ยธรรมชาติเราเนี่ยเนี่ยสนิมที่มันแทรกซึมปนอยู่กับกลุ่มเนื้อดินเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกาะถ้ามันเกาะมาแต่เดิมอ่ะมันจะต้องเนี้ยมี นึกออกไหม ไม่ใช่วันดีคืนดีเอาพระมามาแต่งแล้วก็ดินมาพอกมันทำไม่ได้อย่างองค์เนี้ยคุณจะไปแต่งไงมันเป็นแบบนี้ล่ะมันไม่ได้มันมีแต่เดิม เนี่ย เห็นไหมนี่คือดินที่มันแน่นแล้วธรรมชาติแล้วมันเกาะมาแต่เดิมนะครับ อ่ะเนี่ยก้นก้นมีการตะไบเห็นไหมมันจะทิ้งร่องรอยแบบ เห็นไหมร่องรอยความเงาอ่ะประกายความเงาหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ นึกออกไหมครับ เนี่ยสนิมสีเขียวๆต่างๆนานาเนี่ยเนี่ยสนิมต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกองค์มันจะดำแบบนี้นะคืออาจจะต้องไปตรวจธาตุหรือตรวจส่วนผสมเพิ่มด้วยองค์นี้อาจจะมีโลหะอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะที่มันเกิดสนิมได้ง่ายอ่ะมันอาจจะมีทองแดงเยอะก็ได้มีทองแดงเยอะมันก็เลยเริ่มดำดำเร็วอะไรประมาณเนี้ยบางองค์ก็ทองแดงน้อยอาจจะมีสารอย่างอื่นที่มันเลยทำให้สนิมขึ้นช้ากว่าเงี้ยอะไรก็เป็นไปได้หมดบางองค์ก็ออกเขียว บางองค์ก็ออกเหลืองอมทองคือมันจะ พูดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องเห็นทุกอย่างอะนึกออกไหมครับ อ่ะอันนี้ผมก็เอามาให้ดูในสิ่งที่ผมเห็นนะแล้วผมก็นำมาเผยแพร่จริงๆนะว่ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ผมจะพยายามเผยแพร่เท่าที่ผมจะสามารถได้พระจากจุดนี้มานะได้มากี่องค์ผมก็จะเอามาให้ดูทั้งหมดอะนะครับว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วคุณดูเอาแล้วคุณดูพิมพ์มาแล้วกันว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นะบางองค์นี่แบบโหแม่งเด็ดเด็ดดวงอย่างเงี้ยแบบเด็ดแบบเนื้อแบบเด็ดเลย มีของพี่อยู่ท่านหนึ่งอ่ะที่ตอนนู้นอ่ะผมเอามาแบ่งอ่ะแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นองค์ในสุขสะดวกหรือว่าองค์นอกสุขสะดวกนะย้อนพี่คนขอเอ่ยนะพี่อยู่นครสวรรค์องค์นั้นอ่ะเป็นพระใช้ศึกคือมันจะไม่ได้สวยแบบผิวเดิมแบบเนี้ยแต่เป็นพระที่ผ่านการใช้มานิดหน่อย แล้วคุณรู้ไหมแล้วผิวเขาแบบโหแม่งแบบดูโคตรง่ายเลยอ่ะดูแบบ ผมเชื่อนะว่าใครเห็นไปวางอยู่ตรงไหนถ้าแม่งไม่หยิบซื้อนี่แม่งโง่ชิบหายเลยคุณเชื่อผมไหม มันเป็นแบบนั้นเลยพี่เขาได้ไปแล้วพี่เขาไปแขวนน่ะเขาบอกโหแบบ ผมก็ภูมิใจนะพี่ก็เลยนะคือแบบแขวนไปไหนก็แบบมีแต่คนทักคนทายคนขอดูนะเพราะมันมันดูง่ายจริงๆครับมัน คือคนไม่ต้องมีความรู้ใดๆเลยแหละพอเห็นปั๊บแล้วมันแบบโหยแม่งสะดุดตาคือมันสะดุดตาเลยเข้าใจไหมพระบางองค์เนี่ยมัน มัน ความสวยเนี่ยมันมันก็สำคัญนะแต่พระบางองค์มันไม่สวยอะแต่พระบางองค์มีเสน่ห์มันมีเสน่ห์อะเข้าใจไหม ผมถึงเคยพูดมาตั้งแต่แรกๆที่ผมทำช่องแล้วผมก็ชอบพระที่มีเสน่ห์พระบางองค์อะพระสวยผมก็ชอบแต่ว่า พระบางองค์อะมันไม่ได้สวยมากนะแต่แบบ มันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์จริงๆอะพอเห็นแล้วมันแบบมันทำให้ดึงดูดอะดึงดูดคนเข้ามาหาพระองค์นั้นได้อะจะรู้จักไม่รู้จักอะบางทีคุณอาจจะไปรู้จักกับคนคนนั้นก็เพราะพระองค์นั้นด้วยซ้ำโดยการเข้ามาขอดูหรือว่าคุยต่างๆนานานะครับ อ่ะ นี่เป็นหนึ่งองค์นะ องค์นี้สวยอะพิมพ์เขาสวยแต่ว่าอาจจะเทมาไม่สมบูรณ์นักแต่ว่าผิวพรรณเนื้อตัวเขาดีนะวันนี้ผมก็ส่งให้พี่ท่านหนึ่งที่เขา สายตรงพิจิตรนี่แหละส่งให้พี่ก็ดูสององค์ปั๊บบอกเฮ้ย เฮ้ยเนื้อตัวดีผิวพรรณดีพิมพ์ก็ดีด้วยอ่ายังไงล่ะ <laughs> ป้าผมบอกแล้ว โอเคโม้เยอะก็ไม่ดีหรอกครับนานละคลิปปาไปยี่สิบกว่านาทีละเอาเป็นว่าคลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างแล้วกันกดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดไลค์บ้างแชร์กันบ้างบอกต่อๆกันบ้างผมอยากมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อีกเยอะเลยล่ะ นะก็เดี๋ยวจะพยายามผมก็ไม่รู้จะพัฒนาไปในทางทางแนวไหนแบบไหนอ่ะผมก็ไปผมเรื่อยๆแบบเนี้ยผมได้อะไรหรือว่าผมมีความรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าผมไปได้ตรงไหนขุดอะไรมาได้หรือทำอะไรมาได้ผมก็จะนำมาเผยแพร่แหละนะไม่ต้องมาเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณฟังของคุณแล้วก็คังเข้าหูแล้วก็ให้มันวิ่งผ่านสมองคุณไปหน่อยนะครับแล้วคุณก็ลองคิดดูนะครับ นึกออกไหมคุณฟังใช้หูเนี่ยหูที่ผมพูดเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องมาไม่รู้เรื่องมาตาคุณก็มองเพราะว่าเทคโนโลยีที่ผมใช้ผมคิดว่ามันน่าจะชัดพอที่คุณคุณจะสามารถเข้าใจมันได้กับสิ่งที่ผมนำเสนออยู่นะที่เหลือก็คือเอาทั้งภาพและเสียงผ่านสมองคุณแล้วคุณคิดไก่ไก่กองดูเอาเองแล้วกันตึกตองดูเองแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดคุณสามารถที่จะเล่นหาพระได้มีทุนมาเล่นหาพระเก็บพระได้เนี่ยผมเชื่อว่า คุณจะต้องมีวิจารณญาณแน่นอนนะครับโอเคคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ